สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 244 บนด้านหลังสัตว์อสูรตัวเขื่องที่กำลังบินด้วยความเร็วสูงเฟิ่งหวู่ต้าวที่ยืนกอดอกมองไปยังต้วนหลิงเทียนด้วยท่าทางจริงจังในขณะที่กล่าวคำออกมาสชำระจิตแห่งนี้ดูเหมือนมันจะถูกสร้างทิ้งไว้ด้วยน้ำมือของผู้เชี่ยวชาญด้านการจารึกอาคมที่น่าเกรงขาม มันยังเป็นค่ายกลที่มีความซับซ้อนยิ่งนัก มันจะเปิดขึ้นทุกๆ3 ปีกระทั่งยังเปิดในเวลากลางวันเท่านั้น และต้องรอให้มันเปิดเท่านั้นผู้คนถึงจะสามารถเข้าไปได้แต่เจ้าต้องจดจำเอาไว้ให้ดีว่าสามารถอยู่ในสชำระจิตได้แค่เพียง1 วันเท่านั้นหาไม่แล้วหลักก็เจ้าจะมิสามารถกลับออกมาได้อีก ต้วนหลิงเทียนพยักหน้า ค่ายกลที่ก่อเกิดจากการจารึกอาคมงั้นหรือ เขาเองก็เคยได้ยินเฟิ่งหวู่ต้าวกล่าวถึงเรื่องนี้มาก่อนแล้ว ค่ายกลก็ไม่ใช่เรื่องที่ห่างเหินอะไรสำหรับต้วนหลิงเทียน เพราะจะอย่างไรเขาก็หลอมรวมความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดเช่นนั้นความรู้เรื่องการจารึกอาคมรวมถึงการจัดตั้งค่ายกลซึ่งเป็นศาสตร์แขนงเดียวกันนั้นเขาย่อมแตกฉานเช่นกัน ค่ายกลนั้นเป็นการนำอาคมจารึกหลายๆชนิดมาจัดเรียงเพื่อหนุนเสริมกัน และค่ายกลนี้ผู้จารึกอาคมจะสามารถเริ่มก่อตั้งได้เมื่อพลังจิตบรรลุสู่ระดับหลอมรวมธรรมชาติเรียบร้อยเท่านั้นถึงจะมีพลังอำนาจแข็งแกร่งเพียงพอ เนื่องจากมีเพียงผู้ที่มีพลังวิญญาณอันทรงพลังและแข็งแกร่งอย่างยิ่งเท่านั้นถึงจะสามารถควบคุมจารึกจำนวนมากและผสานมันเข้าไว้ด้วยกันก่อตั้งค่ายกลอันแสนมหัศจรรย์ขึ้นมา เต๋าแห่งการจารึกนับว่าลึกล้ำไร้สิ้นสุดนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการก่อตั้งจัดวางค่ายกลเช่นนี้นับว่าเป็นเรื่องยากที่จะทำความเข้าใจได้ นี่คือสิ่งที่ต้วนหลิงเทียนรู้ดี พี่ใหญ่ต้วนหากท่านเข้าไปในสชำระจิตแล้ว ท่านต้องพยายามดูดซับพลังวิญญาณด้านในอย่างเต็มที่เพื่อขัดเกลาวิญญาณของท่าน เช่นนี้ถึงจะทำให้พลังวิญญาณของท่านก้าวหน้าภายใน1 วันและออกมาก่อนที่ค่ายกลจะปิดตัวลงเฟิ่งเทียนบู่ที่ยืนอยู่ด้านข้างกล่าวเตือนต้วนหลิงเทียนออกมา ด้วยความสามารถของพี่ต้วนเจ้าและความเข้าใจในเต๋าแห่งการจารึกของเขาข้าเกรงว่ากระทั่งค่ายกลของสชำระจิตนี้ยังคงต้องถูกเขาอย่างรู้แก่นแท้ของมัน หากเขาสามารถอย่างรู้แก่นแท้ของค่ายกลนี้แล้วล่ะก็ นั่นหมายความว่าเขาต้องค้นพบบางสิ่งที่สำคัญ และอาศัยมันเพื่อดูดซับพลังวิญญาณในสชำระจิตได้มากมายยิ่งขึ้นเป็นแน่ สายตาของเฟิ่งหวู่ต้าวคล้ายจะส่องแสงออกมาได้ มันมองไปยังต้วนหลิงเทียนด้วยความคาดหวังไม่น้อย ต้วนหลิงเทียนเงียบกริบเพราะเขาไม่เคยคิดเลยว่าเฟิ่งหวู่ต้าวกับชายชราชุดเทาจะมองเขาอยู่สูงขนาดนี้ ตอนนี้กลุ่มของต้วนหลิงเทียนก็กำลังบินลัดฟ้ามุ่งหน้าไปยังสชำระจิตสชำระจิตนี้จะเปิดตัวทุกๆ3 ปีเท่านั้นแน่นอนว่าผู้คนจำนวนมากล้วนปรารถนาจะเข้าไปดูดซับพลังวิญญาณเพื่อขัดเกลาวิญญาณตัวแต่เนื่องจากพลังวิญญาณในสชำระจิตมันมีจำกัด ดังนั้นจึงต้องจำกัดคนเข้าสชำระจิตไว้แค่30 คนเท่านั้น ที่ว่างสำหรับผู้คน30 คนนั้นก็ถูกกำหนดโดยเมืองทั้ง30 เมืองที่อยู่รอบๆสชำระจิตแห่งนี้ เมืองหงฟ้าเองก็ย่อมมีที่เช่นกัน เมื่อ3 ปีที่แล้วที่ของเมืองหงฟ้าเป็นของเฟิ่งเทียนหวู่และคราวนี้มันก็เป็นของต้วนหลิงเทียน2 วันต่อมา สัตว์อสูรบินได้ที่ต้วนหลิงเทียนนั่งมาเริ่มลดระดับเพดานบินต่ำลงช้าๆสัตว์อสูรบินได้ตัวนี้มันเป็นถึงสัตว์อสูรปีศาจระดับแรกสัมผัสธรรมชาติตัวหนึ่งความเร็วในการบินของมันสูงล้ำไม่น้อย มันพุ่งฝ่าเมฆหมอกด้วยความเร็วสูงเพื่อลงไปด้านล่างจนเมฆหมอกกระจัดกระจาย ต้วนหลิงเทียนยังคงจับจ้องไปรอบบริเวณอย่างสนอกสนใจ เมื่อสัตว์อสูรปีศาจโฉบลงมาอยู่พักหนึ่งต้วนหลิงเทียนก็เห็นหุบเขาแห่งหนึ่งอยู่เบื้องหน้า ภายในหุบเขามันเต็มไปด้วยเมฆหมอกปกคลุมอัดกันอย่างหนาแน่นขับเน้นให้บังเกิดสภาวะลี้ลับประการหนึ่งผู้ที่อยู่ด้านนอกยากที่จะมองเห็นภายในหุบเขาได้กระจ่าง เมื่อสัตว์อสูรปีศาจร่อนลงเบื้องหน้าทางเข้าหุบเขาต้วนหลิงเทียนก็สังเกตเห็นกลุ่มคนจำนวนไม่น้อยยืนรอกันอยู่ด้านหน้าทางเข้าหุบเขาเช่นกัน กลุ่มคนเหล่านี้ประกอบไปด้วยชายหนุ่มหญิงสาวชายชราและหญิงชรา กลุ่มของต้วนหลิงเทียนเพียงลงจากหลังสัตว์อสูรได้ไม่นานก็มีชายวัยกลางคนสวมใส่ชุดคลุมสีฟ้าเดินเข้ามาทักทายพวกเขามันมาถึงก็มองไปยังเฟิ่งหวู่เต้าพร้อมกล่าวคำทักทายด้วยน้ำเสียงอบอุ่นเจ้าเมืองเฟิ่งนานแล้วมิได้พบกัน เฟิ่งหวู่เต้าเพียงยิ้มอย่างไม่แยแสรับการทักทายเท่านั้น ต้วนหลิงเทียนเดิมคิดว่าชายวัยกลางคนชุดฟ้าย่อมมีโทสะกับท่าทางไม่แยแสเช่นนี้แต่ผิดคาดนักดูเหมือนจะไม่ติดใจหรือว่าอะไรเรื่องนี้ เพียงกลับไปยืนข้างชายหนุ่มที่มากับมันตอนแรกเงียบๆเท่านั้น และตั้งแต่เริ่มจนถึงตอนนี้ชายหนุ่มคนนั้นยังไม่ได้ละสายตาจากเฟิ่งเทียนหวู่ที่คุลมหน้ามามิดชิดแม้แต่น้อย ถึงแม้เฟิ่งเทียนหวู่จะปิดบังใบหน้าเอาไว้แต่ส่วนทรงองค์เอวและท่าทางสูงส่งของนางนั้นยากนักที่จะปิดบังซ่อนเร้นได้ไม่ว่านางจะไปที่ไหนย่อมเป็นจุดสนใจอย่างแน่นอน ท่านเจ้าเมืองเฟิ่งในครู่ต่อมาผู้คนมากมายหลายหลากก็ทยอยแห่กันมาทักทายเฟิ่งหวู่เต้าอย่างอบอุ่น ส่วนทางด้านเฟิ่งหวู่เต้านั้นยังคงไม่แยแสราวกับไม่เห็นผู้คนเหล่านี้อยู่ในสายตา แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นผู้คนเหล่านี้ก็ไม่มีผู้ใดกล้ามีโทสะหรือไม่พอใจอะไรกับความอัปยศครั้งนี้ เรื่องนี้ทำให้ต้วนหลิงเทียนอดประหลาดใจขึ้นมาไม่ได้ เทียนหวู่ผู้คนเหล่านี้เป็นเจ้าเมืองของอีก29เมืองรอบๆใช่หรือไม่ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามเทียนหวู่ด้วยเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิด ใช่เฟิ่งเทียนหวู่ก็ส่งเสียงกลับมาเช่นกันพี่ใหญ่ต้วนท่านประหลาดใจท่าทีของพวกมันที่มีต่อบิดาของข้าใช่หรือไม่ เฟิ่งเทียนหวู่ยังส่งเสียงกล่าวต่อออกมา เมื่อเห็นต้วนหลิงเทียนพยักหน้าตอนนั้นพวกมันพบว่าเมืองหงฟ้าได้เปลี่ยนมือเจ้าเมืองและเมื่อ3 ปีก่อนท่านพ่อก็พาข้ามาที่นี่ ตอนแรกพวกมันทั้งหมดก็ดูแคลนบิดาข้าหมายลงมือกำราบและคิดยึดที่เข้าสัชำระจิตของเมืองหงฟ้า หลังจากกล่าวถึงตรงนี้เฟิ่งเทียนหวู่ก็หยุดเล็กน้อยก่อนที่จะกล่าวสืบต่อทว่าต่อมาบิดาข้าเพียงแผ่แรงกดดันไร้สภาพออกมาเล็กน้อย เพื่อสะกดข่มพวกมันเอาไว้เท่านั้น แต่นั่นทำให้เจ้าเมืองทั้งหมดศิโรราบล้วนสงบเสงี่ยมตัวไม่กล้ายุ่งวุ่นวายหรือดูแคลนอะไรบิดาข้าอีกเลย ต้วนหลิงเทียนสังเกตเห็นว่ายามกล่าวถึงเรื่องนี้ใบหน้าของเฟิ่งเทียนหวู่ขึ้นสีแดงเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่านางตื่นเต้นและมีความสุขไม่น้อย ม่านตาของต้วนหลิงเทียนหดแคบลง ตอนนี้พลังวิญญาณของเขาก็พอจับสัมผัสได้ไม่น้อยเขาพอจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นไอที่แผ่ซ่านออกมาจากร่างของพวกมันว่าทั้งหมดล้วนอยู่ในระดับอย่างรู้ธรรมชาติ ผู้คนที่เดินหน้าระรื่นเริ่มกล่าวคำทักทายเฟิ่งหวู่ต้าวก่อนหน้านี้ทั้งหมดล้วนเป็นตัวตนระดับอย่างรู้ธรรมชาติ กระทั่งบางคนในหมู่พวกมันยังมีความแข็งแกร่งมากเป็นพิเศษ แต่ถึงกระนั้นเฟิ่งหวู่ต้าวก็ยังคงไม่แยแสทำราวกับไม่เห็นพวกมันทั้งหมดอยู่ในสายตาที่สำคัญพวกมันโดนทำเช่นนี้ไม่เพียงไม่โกรธกลับยังกระทำตัวสุภาพต่อหน้าเฟิ่งหวู่ต้าวเหมือนเดิม ต้วนหลิงเทียนรู้ได้ทันทีว่านี่คือการที่ผู้อ่อนแอยินยอมสยบและเคารพต่อผู้เข้มแข็ง เฮ้อข้าละสงสัยนักว่าเมื่อไหร่ข้าจะมีพลังอย่างเช่นเจ้าเมือง และมีพลังอำนาจขู่ขวัญผู้คนเช่นนี้ต้วนหลิงเทียนทอดถอนใจออกมา ฮ่าฮ่าเจ้าเมืองเฟิ่งมิพบกัน3 ปี แต่ท่าทางของท่านยังคงสูงส่งเหมือนเดิมมิมีผิด ทันใดนั้นเองเสียงหนึ่งดังขึ้นเข้าหูต้วนหลิงเทียน ครู่ต่อมาเขาก็เห็นสัตว์อสูรปีศาจตัวหนึ่งร่อนลงจอดบนพื้นเป็นชายวัยกลางคนผู้หนึ่งกระโดดหลังมาจากแผ่นหลังอันกว้างใหญ่ของสัตว์อสูรปีศาจพร้อมๆกันกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีอายุราวๆ 26-27 ปีติดสอยห้อยตามมันมา ทีท่าของชายหนุ่มคนนี้เมื่อแรกปรากฏตัวมันก็แลดูเย็นชาไม่สนโลก แต่ทว่าเมื่อสายตาของมันเบนมาตกยังเฟิ่งเทียนหวู่ในแววตาของมันก็เผยความร้อนรุ่มเต็มไปด้วยเพลิงแห่งความปรารถนาปานจะมอดไหม้ ดูเหมือนต่อให้เทียนหวู่ปิดบังใบหน้า แต่นางก็ยังเป็นอะไรที่ทำให้ผู้คนหลงไหลได้อย่างดีต้วนหลิงเทียนกล่าวพึมพำกับตัวเอง พอคิดถึงเรื่องที่ถึงแม้เฟิ่งเทียนหวู่จะปิดบังใบหน้าแล้วแต่เพียงเรือนร่างส่วนสัตว์ของนางและอากัปกิริยาของนางที่แสดงออกมาตามธรรมชาติก็นับว่ามีเสน่ห์ดึงดูดบุรุษมากมายให้หลงเสน่ห์นาง และพร้อมกันกับที่เบื้องหลังของนางคือตัวตนอันแข็งแกร่งอย่างเฟิ่งหวู่ต้าว เช่นนี้ก็มีบุรุษมากมายที่อยากจะสยบใต้กระโปรงของนาง ชายวัยกลางคนในชุดสีครามไม่ได้ยี่ระอะไรที่การทักทายของมันถูกเฟิ่งหวู่ต้าวไม่แยแสสายตาของมันเบนไปตกยังร่างต้วนหลิงเทียนก่อนที่จะกล่าวออกมาเจ้าเมืองเฟิ่งข้าได้ยินมาว่าท่านได้บุตรเขยมาเมื่อ3 เดือนที่แล้วเป็นหนุ่มน้อยผู้นี้หรือ อะไรเจ้าเมืองซ่งมีอะไรจะชี้แนะข้าหรือเฟิ่งหวู่ต้าวกล่าวออกมาอย่างไม่แยแส ข้าหรือจะกล้าชี้แนะอันได้จ้ำเฟืองข้าเพียงแปลกใจในอายุของบุตรเขยเจ้าเมืองเฟิ่งต่างหากเล่า มันช่างยากนักที่จะจินตนาการว่ายังมีอัจฉริยะหนุ่มที่สามารถเอาชนะบุตรีของเจ้าเมืองเฟิ่งได้เมื่อกล่าวจบเจ้าเมืองซ่งก็ถอนสายตาจากต้วนหลิงเทียน ก่อนที่จะเบนไปตกยังเฟิ่งเทียนหวู่ น้องเทียนหวู่เมื่อข้ารู้ว่าท่านเจ้าเมืองเฟิ่งจัดการแข่งขันประลองหาคู่ให้เจ้า ข้าแทบมิต้องการอันใดมากไปกว่าการติดปีกแล้วเหินบินไปยังเมืองหงฟ้า แต่น่าเสียดายที่ข้ามิอาจกระทำได้ กระทั่งตอนนี้ข้ายังแทบมิอยากจะเชื่อว่าจะมีผู้ใดเอาชนะเจ้าได้เสมือนตบหน้าข้าฉาดใหญ่เช่นนี้ ต้วนหลิงเทียนยังคงยืนนิ่งไม่ไหวติงไม่ได้แยแสอะไร อย่างไรก็ตามถึงแม้ต้วนหลิงเทียนจะไม่แยแสอะไรกับคำพูดและการกระทำของชายหนุ่มผู้นั้นเพราะมันไร้ค่าเกินกว่าที่เขาจะไปสนใจทว่านั่นไม่ได้หมายความว่าเทียนหวูจะเป็นเช่นเขา สำหรับผู้อื่นแล้วนั้นเฟิ่งเทียนหวูไม่เคยอ่อนโยนและกระทำตัวน่ารักดั่งที่อยู่กับต้วนหลิงเทียนแม้แต่น้อยนางมองงอไปยังชายหนุ่มที่กล่าวคำเมื่อครู่ด้วยท่าทางไม่แยแสก่อนที่จะกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเยือกเจ้าควรเรียกข้าว่าเฟิ่งเทียนหวูคำเรียกเทียนหวูหาใช่อันใดที่น้ำหน้าอย่างเจ้าจะเรียกออกได้ นอกเหนือจากนั้นไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่เจ้ามาไม่ได้ ต่อให้เจ้ามาได้ เจ้ามันก็ไร้คุณสมบัติ และถึงเจ้าจะมีคุณสมบัติเจ้ายังคิดว่าเจ้ามีปัญญาสามารถมากพอเอาชนะข้าได้หรือ การระเบิดน้ำเสียงเย็นชาติหน้าผู้คนออกมาอย่างเจ็บแสบนี้ของเทียนหวู่ทำให้ต้วนหลิงเทียนถึงกับตะลึง ภาพตรงหน้าตอนนี้มันทำให้เขาหวนนึกถึงกับวันแรกที่พบเจอเทียนหวู่ ในตอนนั้นเฟิ่งเทียนหวู่ก็เป็นเช่นนี้กล่าววาจาเย็นชากระทั่งก้าวร้าวอีกทั้งยังลงมือจู่โจมโดยไม่แยแสอะไรหมายทุบตีทำร้ายเขาโดยที่ไม่ทันได้ตั้งตัวอีกด้วย ต่อมาพอเขาเอาชนะนางได้นิสัยและท่าทางของเทียนหวู่ถึงได้เปลี่ยนไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียนหวู่เชื่อว่าเขาเป็นบุรุษแห่งโชคชะตาที่อยู่ในคำทำนายของนางตัวนางก็ยิ่งอ่อนโยนกับเขามากเป็นพิเศษเรียกได้ว่าหากเทียบสตรีที่อ่อนโยนผู้นั้นกับแม่เสือน้อยดุร้ายตอนนี้มันช่างต่างกันราวกับจะเป็นคนละคน ชายหนุ่มเมื่อได้ฟังวาจาเฟิ่งเทียนหวู่หักหน้าออกมาเต็มๆนั้นมันก็มีโทสะและขุ่นเคืองนักแต่มันก็ไม่กล้าทำอะไรออกมาต่อหน้าเฟิ่งหวู่เต้า เรื่องนี้ทำให้ต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาเบาๆ แต่ทว่าไอเสียงหัวเราะเบาๆของเขานี้อีกฝ่ายดันทะลึ่งหูดีได้ยินเสียอย่างนั้นมันหันขวับมาถลึงตามองเขาอย่างดุร้ายโดยพลัน ทำราวกับตอนนี้เขากลับกลายเป็นเป้าระบายโทสะของมันแล้ว ไอหนู เจ้ากำลังหัวเราะอะไร ชายหนุ่มถลึงตามองต้วนหลิงเทียนพร้อมกล่าวถามออกมาเสียงเข้ม ข้าจะหัวเราะอะไร แล้วมันไปเกี่ยวข้องอะไรกับเจ้าล่ะต้วนหลิวเทียนเพียงเหลือบมองชายหนุ่มด้วยหางตาอย่างไม่แยแส ชายหนุ่มผู้นี้ถูกเฟิ่งเทียนหวู่กล่าววาจาตอกหน้าจนหงายมันยังไม่กล้าตอบโต้อะไร หลังจากนั้นมันจึงหันมาหาเรื่องข้าและคิดแสดงอำนาจงั้นหรือ มันคิดจริงๆหรือว่าข้าต้วนหลิงเทียนเป็นลูกพลับอ่อนๆให้มันบีบเล่น ไอ้หนูในเมื่อเจ้าสามารถเอาชนะบุตรีเจ้าเมืองได้ ข้าก็เข้าใจดีว่าความแข็งแกร่งของเจ้านั้นน่ากลัวยิ่งนัก เช่นนั้นข้าขอท้าประลองกับเจ้าสักคราเจ้ากล้าหรือไม่ ชายหนุ่มคนนั้นแผ่เสียงตะโกนออกมาอย่างดุร้ายพลังงานต้นกำเนิดของมันยังพวยพุ่งออกมาอย่างเกรี้ยวกราด เหนือขึ้นไปบนร่างมันปรากฏเงาร่างช้างแมมมอธโบราณ800ตัวก่อเกิดขึ้น หืมต้วนหลิงเทียนโค้งคิ้วขึ้นเล็กน้อยก่อนที่จะเอียงคอมองมัน ไอ้นี่มันคิดจะสู้กับเขา หากเจ้าคิดต่อสู้กับพี่ใหญ่ต้วน เช่นนั้นก็ผ่านข้าไปให้ได้เสียก่อนทันใดนั้นเองไม่ทันที่จะได้ทำอะไร ต้วนหลิงเทียนพลันได้ยินน้ำเสียงอ่อนโยนกล่าวออกมาเสียงดังพร้อมสายลมหอบหนึ่งที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมสดชื่นพัดผ่านหน้าเขาร่างที่ก่อให้เกิดลมกรรโชกนั้นยังร้อนแรงดั่งเปลวเพลิงมันวุบไหวมาขวางหน้าปกป้องเขาไว้ด้านหลังของนาง แน่นอนว่าต้องเป็นเฟิ่งเทียนหวู่ ตอนนี้เองเจ้าหนูขนทองตัวที่หลับปุ๋ยอยู่บนบ่าก็ตื่นขึ้นมาราวกับรู้ว่ากำลังจะมีเรื่องสนุกสนาน แววตาสีมรกตสวยสดใสเหลือบมองเรื่องราวรอบๆด้วยประกายฉลาดเฉลียวดั่งมนุษย์ก่อนที่จะมองไปยังชายหนุ่มตัวต้นเหตุด้วยประกายเย็นยะเยือกที่สะท้อนในดวงตาคู่หยก พี่ใหญ่หลิงเทียน ท่านต้องการให้ข้าสับมันลงหม้อหรือไม่ น้ำเสียงของเจ้าหนูขนทองตัวน้อยที่ส่งผ่านพลังงานต้นกำเนิดเข้าหูต้วนหลิงเทียนนั้นเต็มไปด้วยความอำมหิต ต้วนหลิงเทียนตกตะลึงสหายน้อยนี่เพิ่งตื่นก็คิดเรื่องจะฆ่าจะแกล้งผู้คนอย่างโหดเหี้ยมแล้วหรือ เสี่ยวจินเจ้าไม่ต้องลำบากหรอกข้าจัดการมันได้ต้วนหลิงเทียนตอบกลับด้วยการส่งเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดทันที ลูกไปอย่าได้ก้าวร้าวกระทำการหยาบคายแล้วชายวัยกลางคนที่สวมชุดสีครามที่ยืนอยู่ข้างๆชายหนุ่ม ที่ถูกเฟิ่งหวู่ต้าวเรียกหาว่าเจ้าเมืองซ่งพลันตะโกนเสียงขรึมออกมาพร้อมขมวดคิ้ว ทว่าชายหนุ่มอันเป็นบุตรชายของมัน หาได้สนใจอันใดคำเตือนมันไม่ ยังคงมองไปยังร่างต้วนหลิงเทียนอย่างเอาเรื่องก่อนที่จะหัวเราะเย้ยหยันออกมาไอ้หนูถ้าเจ้ายังเป็นลูกผู้ชาย แน่จริงก็อย่าได้หดหัวอยู่หลังผู้หญิง จากที่ข้าดูน่าจักเป็นเจ้าใช้กลวิธีต่ำช้าไร้ยางอายในการเอาชนะน้องเทียนหวูเสียมากกว่า ท่านเจ้าเมืองซ่งต้องขออภัยแทนบุตรชายของข้าด้วยตอนนี้เจ้าเมืองซ่งหาได้มีท่าทีสบายอย่างตอนแรกอีกแล้วมันมองไปยังเฟิ่งฝูเต้าด้วยท่าทางยำเกรงคำเรียกหายังอ่อนลงหลายส่วน อย่าได้กังวลแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆมีปัญหาอันใดเฟิ่งหวูเต้าเพียงโบกมืออย่างไร้เรื่องราวมันย่อมรู้ความคิดอีกฝ่ายดีเพียงปล่อยให้เหล่าเด็กน้อยสะสางปัญหากันไปเถอะ หากต้องการเติบโตมาเป็นผู้ที่แข็งแกร่งก็มีอาจหลีกเลี่ยงความยากลำบากและปัญหาที่เข้ามาในหนทางได้ เจ้าเมืองซ่งถึงกับตะลึงกับทีท่าไม่แยแสและสบายๆของเฟิ่งหวูเต้าในใจของมันเริ่มบังเกิดสังหรณ์ร้ายขึ้นมา มันมองไปยังบุตรชายและคิดที่จะหยุดอีกฝ่ายเอาไว้ แต่น่าเสียดายที่มันสายไปแล้ว ตอนนี้ได้บังเกิดเรื่องบาดหมางไปแล้วเสมือนดั่งน้ำที่หกหล่นจากแก้วยากนักที่จะนำกลับคืน เทียนหวู่ต้วนหลิงเทียนเพียงยื่นมือไปแตะบ่าของเทียนหวู่เบาๆพร้อมกล่าวด้วยรอยยิ้มสบายๆให้ข้าจัดการเรื่องนี้เอง มันก็แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้น อีกทั้งมันก็แค่ตัวตลกตัวหนึ่งเจ้าจะไปอารมณ์เสียกับมันทำไม เฟิ่งเทียนหวู่พยักหน้ารับคำเบาๆก่อนที่จะมองไปยังต้วนหลิงเทียนพร้อมคลี่ยิ้มออกมาราวบุปผาเบ่งบานตอบกลับอื้อพี่ใหญ่ต้วนเช่นนั้นข้าจะดูท่านสั่งสอนบทเรียนให้เจ้าตัวตลกนี้ เอาล่ะต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับ ส่วนทางด้านชายหนุ่มบุตรของเจ้าเมืองซ่งนั้นยิ่งมามันยิ่งหงุดหงิดจนหน้าดำคร่ำเครียดบิดเบี้ยวอัปลักษณ์แล้ว ตัวตลก ไอ้หนูที่อายุดูอย่างไรก็เพียง20ต้นๆคนนี้กล้าเรียกมันว่าตัวตลก ลูกไปเจ้าเมืองซ่งคิดจะกล่าวแต่ก็ต้องชะงักวาจาไป ตอนนี้มันสัมผัสได้ว่าบุตรชายของมันนั้นบันดาลโทสะขึ้นมาหนักหนาตัวมันเองก็ย่อมเข้าใจนิสัยบุตรชายดีหากบุตรชายมันคิดจะทำสิ่งใดแน่วแน่แล้วก็ยากที่ห้ามหรือเปลี่ยนการตัดสินใจอะไรได้ และถึงแม้ตอนนี้มันคิดต้องการใช้ความแข็งแกร่งของตัวมันระงับเรื่องราวนี้ไว้ทว่าพอคิดถึงคำที่เฟิ่งหวู่ต้าวกล่าวก่อนหน้ามันก็ละลาลังไม่กล้าออกไปห้ามแต่อย่างใดทำได้เพียงปล่อยเรื่องราวเลยตามเลย ตอนนี้เองทุกผู้คนที่รออยู่ด้านหน้าหุบเขาก็เริ่มบีบวงแคบเข้ามาชมดูเรื่องราว นั่นคือซ่งไป บุตรชายเจ้าเมืองซ่งมิใช่หรือไร ได้ข่าวว่ามันตัดผ่านไปยังระดับวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นที่6แล้วใช่หรือไม่ แล้วชายหนุ่มที่อยู่กับบุตรีเจ้าเมืองเฟิ่งนั้นเป็นผู้ใดกันเล่าแลดูยังเยาว์วัยนัก ข้ามิเคยเห็นมันมาก่อน อะไรนี่เจ้าไปอยู่ที่ใดมา เจ้ามิทราบหรือไรว่าเมื่อ3 เดือนที่แล้วชายหนุ่มผู้นี้เอาชนะบุตรีของเจ้าเมืองเฟิ่งในการแข่งประลองหาคู่ ที่เจ้าเมืองเฟิ่งจัดขึ้นสำหรับเฟิ่งเทียนหวู่ จนมันได้เป็นบุตรเขยของเจ้าเมืองเฟิ่ง ข้าได้ยินมาว่าบุตรเขยของเจ้าเมืองเฟิ่งมีระดับวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นที่5เท่านั้น หืมจากที่ข้ารู้มาดูเหมือนบุตรีท่านเจ้าเมืองเฟิ่งจะอยู่ในระดับวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นที่6นอกจากนี้นางยังสามารถทำความเข้าใจเมล็ดพันธุ์พลังไฟกระทั่งอาวุธที่นางใช้ยังเป็นอาวุธวิญญาณระดับ5มิใช่หรือแล้วผู้ฝึกยุทธระดับวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นที่5เอาชนะนางได้อย่างไรกัน เรื่องนี้เสียงกล่าวกันว่าบุตรเขยเจ้าเมืองเฟิ่งคนนี้ เขาสามารถใช้พลังลมเบื้องต้นได้ทั้งยังมีความแข็งแกร่งประหลาดบางอย่างจนทำให้เขาสามารถเอาชนะบุตรเจ้าเมืองเฟิ่งได้ในที่สุด เป็นไปไม่ได้พลังลมเบื้องต้น เป็นพลังที่มีเพียงผู้ฝึกยุทธระดับแรกสัมผัสธรรมชาติขึ้นไปถึงจะทำความเข้าใจได้มิใช่หรือไรแล้วผู้ฝึกยุทธระดับวิญญาณแรกก่อตั้งขั้นที่5เช่นเขาจะไปเข้าใจมันได้อย่างไรกัน ผู้คนโดยรอบเริ่มสนทนากันอย่างคึกคักด้วยความตื่นเต้น อันที่จริงข่าวลือเรื่องต้วนหลิงเทียนก็เริ่มแพร่กระจายออกมาสักระยะแล้ว แต่ไม่มีใครเชื่อว่าต้วนหลิงเทียนสามารถเข้าใจพลังลมเบื้องต้นได้จริงๆสักคน เพราะทั้งหมดที่พวกมันรู้มีเพียงผู้ฝึกยุทธแรกสัมผัสธรรมชาติขึ้นไปเท่านั้นที่สามารถเข้าใจและใช้พลังเบื้องต้นได้นี่เป็นสามัญสำนึกดั่งกฎเหล็กในทวีปเมคาล่อง พวกมันไม่เคยได้ยินว่าจะมีใครสามารถฝ่าฝืนกฎเหล็กข้อนี้ไปได้ แน่นอนซ่งไปเองก็มีความคิดคล้ายๆกันกับผู้อื่น ไอ้หนูไหนให้ข้าชมดูพลังลมเบื้องต้นอะไรนั่นของเจ้าดูสักคราซ่งไปหัวเราะเย้ยหยันออกมาก่อนที่มันจะเรียกดาบวิญญาณขึ้นมาถือไว้ในมือพลังงานต้นกำเนิดของมันเริ่มหลั่งไหลถ่ายทอดลงสู่ตัวดาบด้วยความเร็วก่อเกิดเป็นคลื่นพลังหมุนวนล้อมรอบตัวดาบเอาไว้ วูม ครู่ต่อมาอีก300เงาร่างช้างแมมมอธโบราณก็ปรากฏตัวขึ้นมาข้างๆเงาร่าง800ช้างแมมมอธโบราณของซ่งไป ความแข็งแกร่งที่ถูกเพิ่มพูนด้วยอาวุธวิญญาณจำนวนนี้ชี้ให้เห็นชัดเจนว่าอาวุธในมือซ่งไปสมควรเป็นอาวุธวิญญาณระดับ 6 อาณาจักรศิลาธมินนับว่าอู้ฟู่มั่งมีกว่าอาณาจักรพนาครามอย่างเห็นได้ชัดบุตรชายของเจ้าเมืองในเมืองอันห่างไกลเช่นนี้ยังมีอาวุธวิญญาณระดับ 6 ใช้นับว่าประทับใจจริงๆต้วนหลิงเทียนครุ่นคิดในใจ เพราะขนาดนิกายกระบี่7ดาวอันเป็นนิกายอันดับหนึ่งในอาณาจักรพนาครามอาวุธวิญญาณระดับ6นั้นก็ล้วนแต่อยู่ในมือเหล่าตัวตนระดับสูงๆแทบทั้งสิ้น กล่าวได้ว่านอกจากเขาแล้วแทบไม่มีสิทธิ์คนในนิกายที่มีอาวุธวิญญาณระดับ6เอาไว้ใช้งานสักคน แน่นอนว่าต้วนหลิงเทียนรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เพราะนิกายกระบี่7ดาวมีความแข็งแกร่งอ่อนด้อยกว่าจวนเจ้าเมืองในเมืองที่ห่างไกลเช่นนี้ของอาณาจักรศิลาธมินแต่เป็นเพราะผู้หลอมศาสตราของอาณาจักรพนาครามนั้นด้อยกว่าอาณาจักรศิลาธมิน กันอย่างเทียบไม่ติดต่างหาก อาวุธระดับสูงก็ย่อมต้องใช้ผู้หลอมศาสตราระดับสูง และปริมาณผู้หลอมศาสตราระดับสูงๆของอาณาจักรพนาครามย่อมด้อยกว่าอาณาจักรศิลาธมินมากนัก บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่อาณาจักรว่าเหนือชั้นกว่ากันเห็น ความแข็งแกร่ง100ช้างแมมมอธโบราณ มุมปากของต้วนหลิงเทียนฉีกยิ้มแสยะเย้ยหยันขึ้นมา เนื่องจากซ่งไปอะไรนี่ไม่ใช่ภัยคุกคามอะไรเขาสักนิด ฮึมบางทีอาจเพราะมันเห็นมุมปากของต้วนหลิงเทียนแสยะยิ้มดูแคลนใบหน้าของซ่งไปถึงยิ่งดำคล้ำบิดเบี้ยวลงสุดท้ายมันก็พุ่งร่างออกมา วู ซ่งไปพุ่งมาคล้ายสายลมหอบหนึ่งทุกที่ที่มันพุ่งผ่านฝุ่นดินถึงกับฟุ้งกระจายปลิวว่อนขึ้นมาในอากาศกวาดพุ่งไปทางต้วนหลิงเทียน ไอ้หนูไหนให้ข้าได้ชมดูพลังลมเบื้องต้นที่เจ้าเข้าใจสักหน่อยตอนนี้เองเสียงเย้ยหยันก็ดังขึ้นมา ขอมาข้าก็จัดให้ต้วนหลิงเทียนกล่าวตอบในลักษณะที่ไม่แยแสอะไร ทันใดนั้นพลังงานต้นกำเนิดพร้อมพลังลมของเขาก็ปะทุควบรวมไปที่ขา ทันใดนั้น900ภาพช้างแมมมอธโบราณก็ปรากฏขึ้นเหนือร่างต้วนหลิงเทียน และในขณะนี้ต้วนหลิงเทียนเองก็คล้ายกลายเป็นวายุสายหนึ่งเช่นกันเขาขยับร่างฉับไวหลบหลีกดาบวิญญาณระดับ6ที่ขับเคลื่อนด้วยความแข็งแกร่ง100ช้างแมมมอธโบราณของซ่งไปได้ในทันที ความเร็วดาบของซ่งไปนั้นสามารถขยับได้ว่องไวด้วยความสามารถจากการเพิ่มพูนความแข็งแกร่งของตัวดาบแต่ไม่ได้หมายความว่าตัวซ่งไปเองจะขยับได้ว่องไวเช่นนั้นด้วยเช่นกัน ความเร็วของมันนั้นยังอยู่ในระดับที่ขับเคลื่อนด้วยความแข็งแกร่งช้างแมมมอธโบราณ800ตัวเท่านั้น ตัวมันไม่อาจไล่ตามความเร็วของต้วนหลิงเทียนได้ทันไม่ว่ามันจะฝืนและทุ่มเทมากแค่ไหนก็ตาม ตราบใดที่ต้วนหลิงเทียนไม่คิดให้มันเข้ามาใกล้ๆเองล่ะก็นับว่าเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ที่มันจะตามต้วนหลิงเทียนได้ทัน พลังลม มันเป็นพลังลมเบื้องต้นจริงๆ ผู้คนรอบๆไม่ได้ขาดผู้ที่มีสายตาคมชัดแต่อย่างไรพวกมันย่อมเห็นกระแสพลังลึกล้ำที่ฉาบทับไว้ที่ขาของต้วนหลิงเทียนในทันที นั่นเป็นพลังของแท้พลังลมเป็นพลังลมเบื้องต้น ความแข็งแกร่งเทียบเท่า200ช้างแมมมอธโบราณ ตอนนี้สีหน้าท่าทางการแสดงออกของทุกผู้คนได้เผยถึงความตกตะลึงพรึงเพริดออกมาบุตรเขยของเจ้าเมืองเฟิ่งได้ทำลายกฎเหล็กของทวีปเมคาล่องที่มีมาแต่สมัยโบราณลงแล้ว ฟุบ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  ฟุบ ต้วนหลิงเทียนนั้นไม่ได้เลือกที่จะถอยห่างจากซ่งไปเขาอยู่แทบจะประชิดตัวซ่งไปแต่อาศัยความสามารถอันเหนือชั้นหลบหลีกคมดาบวิญญาณระดับ6ของซ่งไปด้วยระยะทางเพียงเส้นขนกั้นคมดาบไม่อาจสัมผัสเขาได้แม้เพียงครั้งทั้งการเคลื่อนไหวยังเต็มไปด้วยความสง่างามราวกับเริงระบำแลไปคล้ายผีเสื้อบินฉวัดเฉวียน ตอนนี้ซ่งไปบังเกิดความทรมานอย่างแสนสาหัส ดาบวิญญาณระดับ6ในมือของมันนั้นมีทั้งความแข็งแกร่งและความว่องไวที่เหนือกว่าต้วนหลิงเทียนแต่เป็นตัวมันที่ไม่อาจก้าวเท้าเคลื่อนร่างและเปลี่ยนทิศทางดาบได้ว่องไวมากพอจะทำอะไรต้วนหลิงเทียน และตอนนี้ต้วนหลิงเทียนกำลังทำราวกับเล่นสนุกกับมันอยู่อย่างไรอย่างนั้น เช่นนั้นให้ข้าดูว่าเจ้าจะหลบกระบวนท่านี้ได้อย่างไร ทันใดนั้นเองซ่งไปพลันระเบิดโทสะออกมาเสียงตะโกนดังก้องเมื่อมันมองการเคลื่อนของต้วนหลิงเทียนอยู่ครู่หนึ่งมันก็แซงฟันกระบี่เป๊ะนวงกว้างเพื่อให้ต้วนหลิงเทียนกระโดดหลบออกไปไกลๆก่อนที่จะจับจังหวะทิศทางยามต้วนหลิงเทียนสืบเท้าพุ่งตัวซัดเขวี้ยงดาบไปด้วยกำลังทั้งหมดเล็งไปยังจุดตกของร่างต้วนหลิงเทียน ซูม ตอนนี้ดาบวิญญาณระดับ6พุ่งไปดั่งลูกธนูล็อกไปยังร่างของต้วนหลิงเทียนราวกับมีระบบนำวิถีส่งเสียงแหวกฝ่าอากาศดังออกมาอย่างน่ากลัว การซัดดาบครั้งนี้เต็มไปด้วยกำลังความแข็งแกร่งและความเร็วถึงขีดจำกัด 1,100 ช้างแมมมอธโบราณและความเร็วของมันก็นับว่ามากมายกว่าความเร็วในการเคลื่อนร่างของต้วนหลิงเทียน ก็นับได้ว่าพอจะมีหัวคิดอยู่บ้างล่ะนะต้วนหลิงเทียนเลือกที่จะรับเขาย่อมไม่คิดหลบหลีกให้เสียเวลาเพราะจะอย่างไรก็คงหลบไม่ทันและเตรียมเผชิญหน้ากับดาบซัดพุ่งนี้ตรงๆด้วยความเร็วในตอนนี้ต่อให้จะใช้พลังสั่นสะเทือนก็ยังนับว่าด้อยกว่าดาบบินของซ่งไป ทันใดนั้นเมื่อเท้าต้วนหลิงเทียนสัมผัสพื้นเขาก็คว้าจับกระบี่อ่อนดาราม่วงที่ปรากฏขึ้นมาในอากาศว่างเปล่าทันที ทั่วร่างบิดส่งแรงลงมือออกมาในทันใด วิชาวาดกระบี่ กระบี่ตวัดวูปานอัศนีผ่าฟาดไม่แค่เพียงพลังงานต้นกำเนิดเท่านั้นในกระบี่ยังฉาบไว้ด้วยพลังลมเบื้องต้นหนุนเสริมให้สภาวะกระบี่รวดเร็วถึงขีดสุด วูม เหนือขึ้นไปบนท้องฟ้าปรากฏเงาร่างช้างแมมมอธโบราณร่วม1,200 ตัวมันตระหง่านกลางเวหาราวกับสายรุ้ง ฟาบ กระบี่อ่อนในมือต้วนหลิงเทียนตวัดฟาดไปยังดาบวิญญาณที่พุ่งซัดมาของซ่งไปอย่างแม่นยำ เคร้ง ด้วยการตวัดกระบี่เพียงครั้งดาบที่พุ่งซัดมาของซ่งไปก็ถูกปัดกระเด็นไปไกลหมดสิ้นสภาวะดุร้ายในทันที เมฆลมประสานเคลื่อนคล้อย ต้วนหลิงเทียนที่ตวัดฟันดาบทิ้งไปแล้ว ยังอาศัยโอกาสนี้ที่ศัตรูไร้ดาบถีบเท้าส่งแรงพุ่งร่างออกไปเต็มกำลังด้วยวิชาท่าร่างปราดไปทางซ่งไปที่กำลังเผยสีหน้าซีดเผือด โปรดยังมือไว้ไมตรีด้วยสีหน้าของบิดาซ่งไปเองก็ซีดราวกับศพมันรีบตะโกนออกมาเสียงดังด้วยพลังงานต้นกำเนิดแต่มันก็ไม่กล้าเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น เพราะมันสังเกตว่ายามนี้เฟิ่งหวู่เต้านั้นจับตามองมันอยู่ อีกทั้งยังมีพลังกดดันไร้สภาพขุมหนึ่งห้อมล้อมอยู่รอบๆพร้อมที่จะลงมือถล่มร่างของมันในชั่วพริบตาที่มันกล้าเคลื่อนไหวอะไร วูม กระบี่อ่อนดาราม่วงยามตวัดฟาดมานั้นมันส่องประกายเรืองรองหมายสะบั้นไปที่ลำคอของซ่งไปทว่าในพริบตานั้นเองตัวกระบี่ก็พลิกเล็กน้อยเปลี่ยนจากด้านคมเป็นใบกระบี่ ทิศทางยังเลื่อนจากลำคอเป็นตบฟาดไปเต็มใบหน้าของซ่งไป เปรีย ใบดาบตบฟาดไปจนหน้าซ่งไปสะบัดร่างของมันยังกระเด็นปลิวไปตามแรงตบพุ่งเข้ากระแทกกับหน้าผาด้านหนึ่งของหุบเขาอย่างจังเศษหินฝุ่นดินปลิวกระจายว่อนในอากาศ เมื่อร่างซ่งไปกระแทกผนังผาอย่างจังแล้วร่างมันก็ร่วงหล่นลงมาดังตุบกองไปกับพื้นกระอักโลหิตออกมาหลายคำท่าทางจะบาดเจ็บภายในไม่น้อยสีหน้าของมันซีดเซียวราวกับศพฟันฟางอย่างร่วงหล่นไปกว่าครึ่งปากรสชาติเค็มเฝื่อนในปากชวนให้คลื่นไส้นัก ตอนนี้เมื่อมันพยายามเงยหน้าขึ้นมามองต้วนหลิงเทียนอีกครั้งในแววตาของมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ต้วนหลิงเทียนเพียงเก็บกระบี่กลับไปก่อนที่จะเหลือบมองซ่งไปอย่างไม่แยแสเท่านั้นแล้วก็เดินกลับมาหาเฟิ่งเทียนหวู่ ตอนนี้ไม่ทันได้มีผู้ใดสังเกตเห็นว่าใบหน้าของเฟิ่งเทียนหวู่ใต้ผ้าคลุมนั้นแดงราวกับจะคั้นออกมาเป็นหยดโลหิตได้แล้วราวกับนางจะมีความสุขและความตื่นเต้นราวกับได้ลงมือจัดการซ่งไปด้วยตัวเองอย่างไรอย่างนั้น ขอแสดงความยินดีด้วยท่านเจ้าเมืองเฟิ่ง ท่านได้บุตรเขยอันประเสริฐนัก ขอแสดงความยินดีต่อท่านเจ้าเมืองเฟิ่ง ท่านเจ้าเมืองเฟิ่งนับว่ามีโชควาสนายิ่งนักที่ได้รับบุตรเขยอันยอดเยี่ยมมากพรสวรรค์เช่นนี้ ตอนนี้เหล่าเจ้าเมืองอื่นอีก28เมืองต่างทยอยกันมาประสานมือแสดงความยินดีต่อเฟิ่งหวู่เต้าไม่ขาดสาย ตอนนี้เองเฟิ่งหวู่เต้าถึงกับเผยรอยยิ้มอันหาดูได้ยากยิ่งออกมาจนแก้มแทบปริ ขอบคุณสหายน้อยยิ่งนักที่เมตตาตอนนี้เองหลังจากที่เจ้าเมืองส่งเอาโอสถไปรักษาบุตรชายมันแล้ว มันก็ประสานมือพร้อมคารวะต้วนหลิงเทียนคราหนึ่งด้วยความสำนึกบุญคุณ มันย่อมรู้ดีแก่ใจว่าหากต้วนหลิงเทียนไม่สนใจมันและลงมือสังหารบุตรชายมันทิ้งเสียมันก็ไม่อาจทำอะไรได้เพียงทนรับเรื่องราวอย่างเสียใจเท่านั้นไม่อาจแก้แค้นอะไรได้เลย เฟิ่งหวู่เต้าแข็งแกร่งเกินไป ถึงแม้มันจะผนึกกำลังกับเจ้าเมืองอีก28คนก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเฟิ่งหวู่เต้าสักเพียงนิด ต้วนหลิงเทียนเพียงพยักหน้าเบาๆ เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงสชำระจิตก็จะเปิดออกแล้ว ตอนนี้เองใครสักคนหนึ่งก็กล่าวขึ้นมา สายตาของทุกผู้คนพลันหันขวับไปมองยังหุบเขาที่เต็มไปด้วยเมฆหมอกหนาทึบทันที เมฆหมอกนี้ลงต่ำหนาแน่นนักทั้งยังเต็มไปด้วยกลิ่นอายลี้ลับบางประการยากที่จะมองเห็นซึ่งถึงข้างในได้สชำระจิตนั่นอยู่ในหุบเขานี่งั้นหรือต้วนหลิงเทียนพยายามแผ่พลังวิญญาณออกไปตรวจสอบเล็กน้อยและเขาก็สัมผัสได้ถึงพลังของอาคมจารึกที่แผ่ซ่านเต็มไปทั่วหุบเขาได้ในทันที